โอ้พูดอะ ยังตามไม่พูดอะ
โอ้
ต่ำเนี่ย แค่ตัวนึงหลุมเนี่ยไฟไฟไฟฟ้อง แลนต่ำมือแลนขึ้นแลนลงแลนขึ้นแลนลง ผู้ใด
บ่ได้เอามีดมาเนาะ อู้ดู เฮ้ย ไม่เหรอ เสียงจ้ะ เสียงคนหอน เสียงคนละบาทเลย
เอาให้ได้ได้ ให้ได้เด้อนี่
อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอา
เอาไหมอ้วน
นี่ ดินเราคนละ นี่เลยคนละ
น้ำทางนี้คือเหลืองกว่าทางคุณ น้ำบ่ค่อยได้น้ำ
ไม่วะ
หมดได้ยังเลย
ไอ้เอามาค่อยให้เนี่ย
เอาไป เอาไปไหมไปดิ
เอามาค่อยให้เนี่ย
โอ้มันขี่ตัวนั้น
ฮะ
เปิ้งลงนั่น
บัวมันติดอยู่นั่น ป้ากัน บ่อนบุก
หมองเขาเจ้าเลี้ยงให้
ฮะ อะไรวะสวัสดีครับ ปลาปลา เนี่ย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  กินเร็ว
ต้องมีสายาเด้
นี่
ยามแนะนำตัว
คุณล่ะนี่นี่คุณล่ะบนเรา หลายหลายครับคุณล่ะ คุณคุณคุณ รักษาไว้ซะบ่ ปลาได้พี่น้อง รักษา ไม่ต้องไม่ต้องการเลยมา ไปลูกกว่า ปลาไฟ ปลาไฟปลาไฟ ไว้น้องก็ดี
อุ้ย กระโดดตีนะฮะมึง
ถึง
หอยบ่อนบ่
ทำแล้วทำแล้ว
<laughs>
ไปบ่อยู่ฟังดอก
อันนี้เป็นวิวที่ขึ้นมาถ่ายข้างบนนะคะ ข้างบนสระมันก็จะสวยๆหน่อย บรรยากาศดีมากนะคะ คือถ้าถ้ามีบ้านพักอาศัยมาทำที่ตรงนี้ก็คือได้วิวดีมาก อันนี้คือปลาที่ได้นะคะ ตัวใหญ่มาก ที่ว่าตัวใหญ่มากก็คือถ้าเทียบกับที่หาได้วันนี้ อันนี้คือใหญ่สุดแล้วนะคะ <laughs> อ่า บรรยากาศตอนนี้ก็คือ จะมีเสียงจิ้งหรีดร้องนะคะ แล้วก็บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ท่ามกลางป่า ป่ามะพร้าว ป่าปาล์มนะคะ บรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศบ้านๆแบบไทยบ้านเรานะคะ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถเป็น อ่า สร้างบรรยากาศแบบนี้ขึ้นมาเองได้นะคะ เห็นปลาไหมคะทุกคน เห็นตัวปลาไหม ตอนนี้เรากำลังพยายามเอาออกจาก อ่า อวนอยู่นะคะ
เรคคอร์ด
ทีมงานจิตเวช
ไปล้างนะ
นักจิตแพทย์เวชเรคคอร์ด
โอ้ยปลามันสิเหี่ยไม่ต้องเอาไปคนที่เห็นเขาหลายแล้วล่ะ
รอดเด้อ
เดี๋ยวมันสูญพันธุ์
เอาหนู
รอดกันสิวันไปไป อ่า
ได้
ขึ้นแล้ว ปิดกล้องปิดกล้อง
กองถ่ายแล้วครับวันนี้
ปิดกล่องแต่ว่าสายไฟเนี่ยเด้อ เออหนาม
วันนี้หากินหมานครับหมานมื้อนี้ เต็มคู่เลยครับพุ่นล่ะ โอ้ น้องเอ้ยอย่าไปปล่อยเด้อวะ มันมีสา
เนาะ
ถามป้าดูป้ามีบ่อปลาไหมหนูจะปล่อยซื้อกระช่างมาเลี้ยงเฮาคือบ่
ช่างบกจักเมตรหนึ่งอะ
อืม
นี่นี่ตัวของ